สวัสดีค่ะ แม่นุกจาก Baby Hills นะคะ วันนี้นุกจะพาไปดูว่า 1 วันที่นุกมารับน้องเนี่ยจะมีกิจกรรมอะไรกันบ้างนะคะค่ะวันนี้พิเศษตรงที่ว่าที่โรงเรียนเขาบอกว่าเขาจะมีกิจกรรมภาคสนาม โดยการที่อีกประมาณ 3 วันเนี่ยน้องจะต้องขึ้นรถเมล์ขึ้นรถกระป๋อง แม่ก็เลยคิดว่าเฮ้ยเรามาซ้อมกันก่อนดีไหมน้องจะได้ไม่ตื่นตระหนก
แล้วน้องๆรู้ไหมครับวันนี้จะได้ไปขึ้นรถเมล์
น้องรู้ค่ะแม่บอกน้องแต่เช้าแล้ว
<laughs> น้องตื่นเต้นไหม
น้องตื่นเต้นค่ะน้องจะได้ไปขึ้นรถเมล์บางคนบอกว่าเฮ้ยฉันจะเอาพัดลมไปฉันกลัวร้อนนู่นนี่นั่นแต่สุดท้ายพัดลมแม่ลืมค่ะแม่ลืมค่ะแม่ลืมค่ะพัดลมแม่ลืมค่ะแม่ลืมออกมาค่ะอยู่ที่บ้านสมัยก่อนอ่ะนุกถูกป้าเลี้ยงมาโดยการที่แบบให้ฝึกขึ้นรถเมล์ตั้งแต่เด็กเนาะแล้วก็แบบฝึกเดินทางไปโรงเรียนโดยการเดินไปกลับแล้วก็ฝึกให้เรียนรู้จากการแบบลำบากก่อนอ่ะแล้วถ้าวันนึงเราจะมีรถอ่ะ เราค่อยแบบปรับตัวได้เราก็จะรู้ว่าเราเคยลำบากมายังไงวันนึงเรามีรถเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราสบายมากกว่าเดิมแล้วแต่ถ้าอยู่ดีๆแบบโตขึ้นมาแล้วแบบมีรถขับเลยก็เลยคิดว่าถ้าวันนึงไม่มีรถขึ้นมาคือชีวิตนี้ฉันแขนขาดมือขาดฉันทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะก็เลยคิดว่าควรจะปลูกฝังให้เด็กหรือน้องทั้งสองคนอ่ะมีความรู้ในความเข้าใจในการแบบขึ้นรถประจำทางบ้างวันนึงฉุกเฉินแม่ไม่สามารถแบบไปส่งได้ลูกเขาก็สามารถขึ้นรถเองได้ค่ะหนูคิดว่าเขาน่าจะดูแลตัวเองได้เวลาเกิดเหตุฉุกเฉินอะไรแบบนี้ก็อย่างน้อยได้เรียนรู้กันไปโดยที่เราไม่ได้ทิ้งให้เขาไปครั้งแรกอย่างนี้เลยเราไปกับเขาด้วยจนให้เขาเรียนรู้มั่นใจสักพักนึงแต่จริงๆกว่าจะให้เขาขึ้นจริงๆก็คิดว่าอีกสักพักนึงค่ะคงไม่ใช่ตอนนี้แต่ตอนนี้ให้เรียนรู้ไปก่อนนุกกำลังจะบอกว่าแม่ทุกคนก็รักลูกเหมือนกันหมดอะตัวนุกเองนุกก็รักลูกนะนุกไม่อยากให้ลูกแบบโดนนิดโดนหน่อยเป็นลงเป็นรอยตัวเป็นแผลเลยก็เป็นเหมือนกันค่ะแต่สุดท้ายอะเราหลีกหนีจากความเป็นจริงไม่ได้ลูกจะต้องออกมาเผชิญชีวิตข้างนอกและที่สำคัญอย่างหนึ่งคือเราไม่ได้อยู่กับเขาไปตลอดชีวิตดังนั้นความพร้อมคือพรุ่งนี้ไม่มีเราอ่ะลูกต้องดำเนินชีวิตด้วยตัวเองได้จะ เป็นแบบไหนก็ได้อาจจะไม่ perfect มากแต่ต้องทำเป็นแล้วก็เอาชีวิตรอดให้ได้อ่ะ
เอางี้วันนี้ตื่นเต้นไหมคะคุณแม่
ตื่นเต้นนะตื่นเต้นแทนลูกเพราะเขาแบบอยากจะลองไปดูอยากจะทำแล้วยิ่งรู้ว่าแบบจะต้องมาถ่ายคลิปวิดีใจมากอยากลองทำ
ตื่นเต้นแทนลูกไหม
โรงเรียนอันเนี้ยมันมีความแบบพิเศษอย่างหนึ่งตรงที่ว่า นี่จะเป็นการสแกนบัตร
คือสแกนบัตรเป็นบัตรผู้ปกครองเหรอครับ
ใช่นี่เป็นบัตรผู้ปกครองนะ สแกนบัตรมันจะขึ้นสีเขียวใช่ไหมพอเราสแกนบัตรเสร็จปุ๊บอะหน้าจอที่โรงเรียนอะ เขาจะมีหน้าจอใหญ่ๆขึ้น คุณครูก็จะเตรียมเด็กลงมาตามที่พ่อแม่สแกนนึกออกไหมดังนั้นถ้าพ่อแม่ไม่ได้สแกนเด็ก
ลูกก็จะไม่มีสิทธิ์ออกมา
ไม่ลงมาใช่ลูกก็จะไม่ลงมานุเคยมารับน้อง เรานัดกันตอนประมาณ4 โมงสมมุตินะคะ
ค่ะ
แล้ว4 โมงนุกวนมารับทุกวันแล้วน้องไม่เจอนุกจะบอกน้องว่า4 โมงอ่ะมาม่ามารับหนูแล้วมาไม่เจออ่ะมาจะวนให้อีกรอบนึงคือนุกจะไปวนข้างหน้าแล้วเข้ามาอีกรอบนึงให้แต่ถ้าเข้ามารอบเนี้ย2 รอบพอไม่เจอแปลว่ามันไม่ตรงตามข้อตกลงที่เราตกลงกันไว้นุกขออีกครึ่งชั่วโมงค่ะ ก็คือเขาต้องยืนรอนุกจะมาจอดรถแล้วนุกค่อยไปใหม่ครึ่งชั่วโมงไม่อย่างนั้นมันจะวนกันอยู่ตรงเนี้ย
เราจะมีการตกลงกับน้องไว้ก่อน
ต้องตกลงกันทุกเรื่องเลยเพื่ออย่างน้อยนุกมองว่าทุกอย่างทุกบ้านมันต้องมีกฎกติกามันอาจจะไม่เหมือนกันกับทุกบ้านแล้วเดี๋ยวนุกจะบอกยกอันนี้นะคะแล้วเดี๋ยวเขาก็จะประกาศชื่อเด็กอันนี้คุณครูฝึกเด็กให้มาช่วยประกาศ
อ๋อเขาฝึกเด็ก แล้วคือเราประกาศถูกน้องก็จะมีเลยใช่ไหม
น้องก็จะเดินมาตรงนี้และน้องก็จะรู้แล้วว่าพ่อแม่มา แล้วแปลกอย่างหนึ่งคือบางคนที่ไม่รู้จะมองว่าเด็กมาอยู่ตรงเนี้ยอุ้ยทำไมไม่มีผู้ปกครองมาดูจะบอกมันคือเอกลักษณ์ของที่นี่นะเด็กทุกคนสามารถนั่งอยู่ตรงนี้แต่เขาไม่ไปไหนนะเขานั่งอยู่อย่างเงี้ยนี่เขาเลิกแล้วเขานั่งรอผู้ปกครองอยู่ตรงนี้แหละ เนี่ยเห็นไหมคะ
น้องก็จะออกมาประมาณ
เขาก็จะมีซุ้มขายของเด็กอะไรเงี้ยเด็กบางคนก็แบบขอเงินพ่อแม่มาอ่ะเนี่ยแล้วเด็กทุกคนก็มานั่งรอ ตอนนี้ก็ถึงโรงเรียนที่นุกมารับน้องแล้วนะคะ มีหลายๆคนน่ะที่อาจจะยังไม่รู้ว่าโรงเรียนบูรณาการเป็นยังไง
ซึ่งโรงเรียนไม่ได้เหมือนโรงเรียนเลย
ใช่ เหมือนแบบธรรมชาติมากๆเลยเหมือนมาเที่ยวรีสอร์ทต่างจังหวัดอ่ะหนูบอกเลย
ใช่
อันนี้เป็นโซนอนุบาลนะ ซึ่งบรรยากาศของโรงเรียนจะเห็นว่ามันร่มรื่นแล้วมันเป็นธรรมชาติมากๆอ่ะ แม่ชอบนะ แม่มารอลูกเนี่ยชิลมากเลย มีอยู่2โซนที่ส่วนใหญ่ปกติเด็กเลิกของเล่นเขาก็จะเป็นประมาณนี้ นะคะ เด็กก็จะห้อยโหนมันก็ธรรมชาติอ่ะหนูจะบอกมันคือธรรมชาติจริงๆอ่ะสบายแล้วก็เดินไล่จากเล็กมาใหญ่ ก็เป็นการฝึก balance ของเด็ก ก็คือการทรงตัวแล้วก็ balance ทำได้ไหมคะ เนี่ยก็ไม่ได้ทั้งหมดอะไรแต่เด็กเขาก็จะสามารถคงทรงตัวแล้วก็ balance ได้ บรรยากาศของต้นอรพินเป็น landmark ของที่นี่เลยอ่ะ เด็กจะใช้ต้นนี้ในการปีนป่ายไปมา เด็กมีความสุขมาก ตอนนี้ถึงเวลาแล้วนะคะ 4 โมงตรง เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเวลาที่เรานัดไว้น้องฮิวจะออกมาหรือยังนะคะ ค่ะเขาเห็นแล้วฉายากีตาร์ใหญ่กว่าตัวมาแล้วมาดีเลย
สวัสดีค่ะ แล้ววันนี้ฮิวเรียนชมรมฮิวได้7 คะแนน
โอ้เยอะไหม
เยอะที่สุดคือ5 คะแนนและฮิวได้7 คะแนน
ฮิวได้มากกว่า5คะแนนอีกเหรอ แล้วโฮมอ่ะ
วันนี้ผมได้106 คะแนน
อะไรนะ
วันนี้ผมได้106 คะแนน
ได้106คะแนน
เรียนสนุกไหม
สนุกอยากเรียนชมรม แต่ว่าเสียดายคือชมรมมันหมดวันนี้แล้วว่าต่อไปวันจันทร์จะไม่มีแล้ว
ฮิวเรียนชมรมอะไร
วาดการ์ตูน
วาดการ์ตูน เดี๋ยววันนี้เราจะพาน้องไปขึ้นรถเมล์กัน
ปุน เจราดอ
ตามมากันเลยนะคะ เรามาถึงจุดที่เราจะเริ่มต้นนั่งรถเมล์กันแล้วนะคะ ตอนนี้ทุกอยู่ที่ตลาดพลูเย
เด็กๆก็คือดูเหมือนเพิ่งตื่น
้ คนนี้เพิ่งตื่นนอน ใครอยากขึ้นรถเมล์ยกมือขึ้น
เฮ้ยวันนี้ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นไหม แม่เองก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะ เพราะจริงๆแล้วแม่ก็ไม่ได้ขึ้นรถเมล์มานานมากแล้วตั้งแต่เรียนจบดีกว่า
แม่มีการเตรียมตัวยังไงบ้างให้น้อง
เตรียม เบื้องต้นน่ะ โดยปกติแล้วเขาสองคนเป็นคนใส่หน้ากากสองชั้นอยู่แล้วด้วยสถานการณ์โควิดปัจจุบัน ด้วยความที่ฮิวมีโรคประจำตัว ทั้งพ่อและแม่ก็ ปรับมาตรฐานชีวิตตัวเองพอสมควรโดยการที่ใส่แมสตลอดเวลานอกเหนือจากนี้เราก็จะมีแอลกอฮอล์ติดตัวที่เราจะพกไปด้วยทุกที่
รถเมล์ไม่รอเรา
รถเมล์เขาไม่รอเราหรอกลูกเขาไม่ใช่รถส่วนตัวของเราเขาขับตามทางรถเมล์คือรถประจำทางเราจะขึ้นรถเมล์เราจะต้องหนึ่งก็คือไปรอที่ป้ายรถเมล์รถเมล์จะจอดตามป้ายตามจุดเราก็ตามไปแต่ถ้าเราไม่ทันเราก็ทำไมวิ่งสิคะ เห็นใครเห็นป้ายรถเมล์
เห็นแล้ว
ใช่ ป้ายรถเมล์เขาบอกเราว่าจะมีสายรถเมล์ที่ผ่านทั้งหมด1 2 3 4 5 5 สายมาละเราขึ้นเลยมาเรารอให้รถเมล์เปิดก่อนนะลูกขึ้นก่อนเลยครับฮิวไป ตามด้วยโฮม จะนั่งตรงไหนนั่งด้วยกันไหม
หรือว่างั้นยืน
ฮิวนั่งไหนนี่ข้อควรระวังห้ามยืนบนรถเมล์นั่งเลยค่ะหาที่นั่งเลยค่ะโฮมนั่งนี่แล้วกัน
นะ
นี่พี่เขาจะให้มาเป็นโฮมรับขอบคุณครับด้วยฮิวขอบคุณครับด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับนี่เงินทอนโฮมเมื่อกี้ที่โฮมหันเอาหัวออกไปแบบเนี้ย เอาออกไปได้ไหมเพราะอะไร
เพราะว่าเดี๋ยวจะโดนตก
โดนอะไรนะ
โดนของ
โดนเสาไฟฟ้าโดนรถเอาหน้ายื่นออกไปไม่ได้
รู้สึกยังไงบ้างพาลูกสองคนขึ้นรถเมล์ครั้งแรก
อย่าเพิ่งเอาหน้ายื่นออก เหนื่อยค่ะ แต่ก็สนุกดีนะ
อืม
ให้เขาได้เรียนรู้จากประสบการณ์จริงเราจะรู้ว่าจริงๆกว่าที่เราจะนั่งไปถึงจุดหมายปลายทางเราต้องต่อกี่ต่อแต่เวลาเรามีรถเข้ามามันก็ต่อเดียวมันก็ถึงแอร์ก็เย็นอันนี้ได้เรียนรู้กันไปแล้วมีเวอร์ชั่นแบบว่าลงจากรถเนี่ยค่ะ แล้วลงไม่ทันประตูหนีบเสื้อ แล้วเขาคนขับเขาไม่เห็นว่าประตูมันหนีบเขาก็ขับไปเรื่อยๆเราก็วิ่งตามรถเมล์ ทั้งมือเนี่ยก็ตบรถไปว่าให้จอด แล้วสุดท้ายทนไม่ไหวอันตรายเกินกระชากยอมเป็นเสื้อแขนกุด
เพราะฉะนั้นคนดูนะครับต้องระวังนะครับรถเมล์ต้องมีสติ
ต้องมีสติเขากำลังท่องคาถาอยู่ค่ะเขาสวดมนต์พระเจ้าตากสิน
ติ ราชาเทวะชายาเทวะวัง
นี่ราชาเทวะ
สัพพศัตรูวินาศสันติ
รถมันฮิวเดี๋ยวเราจะลงละฮิวกดออดให้กดเลย เรามาเตรียมตัวเราต้องมายืนรอตรงนี้ก่อนไม่อย่างนั้นจะเจอสภาวะเหมือนมาม่าขึ้นเลยครับมาไปนี่เตรียมเขาเริ่มชะลอแล้วสวัสดียังไงเดินยัง
มันลื่นมากเลยนะ
มันลื่นมากเลยโฮมโฮมโฮมอ่ะเดี๋ยว ใจเย็นๆพอพี่เขาจอดรอให้รถนิ่งก่อน ระวังประตูหนีบไม่จับตรงประตูลูกเสร็จแล้วเราก็รีบเดินเข้าไปในที่ที่ นี่เลย สังเกตไหมครับว่าเขาจอดที่ไหนใครรู้บ้างว่าเขาจอดที่ไหนทำไมถึงจอดตรงนี้
นี่ไง
ได้เดินไปชี้เดินไปชี้ อย่า
ตรงนี้ ต่อไปเป็นรถอะไรอ่ะ
เป็นรถอีกแบบหนึ่งคือเป็นรถกระป๋องทำไมถึงต้องเรียกรถกระป๋อง
ก็มันเหมือนกระป๋องอะด้านหลัง
เหมือนกระป๋องใช่ถูกต้อง <laughs> แล้วก็สองคือจริงๆรถกระป๋องอ่ะเป็นรถประจำทางคล้ายๆกับรถเมล์นะแต่เล็กกว่าแต่แพงกว่าแพงไปลูก
นั่นไงรถกระป๋อง
นั่นแหละรถกระป๋องไปเดี๋ยวเราข้ามไปนั่งรถกระป๋องกัน
ไม่เอาอยากขึ้นสะพานลอย
อยากขึ้นสะพานลอย
อย่าบ่นนะขึ้นสะพานลอยเหนื่อยนะ
อย่าบ่นนะไม่มีอุ้มนะลูกไม่ มา
น้องฮิวเคยขึ้นสะพานลอยไหม
ไม่เคย
ไม่เคยไปขึ้นสะพานลอยกัน
แต่ช่างมัน
รถกระป๋องจะแตกต่างกับรถเมล์ตรงที่ว่ามันไม่มีป้าย มันจะโบกตรงไหนก็ได้ ดังนั้นมันถึงแพงกว่าเพราะมันสะดวกกว่ามีละ มีสีแดงมา1 คัน วิธีการเรียกก็คือเราโบกค่ะ เราใช้มือเนี่ยโบกโฮมโบก
โบกโบกโบกสะบัดแขนโบกโบกโบกซ้าย
การโบกไม่ใช่โบกแบบนี้เราโบกแค่คนนู้นแล้วนี่ เราจะไปที่เขียนว่าตลาดพลูดูให้มาม่าหน่อยว่าเขียนว่าอะไรไปตลาดพลูมีคำว่าตลาดพลูไม่อิวขวาบนขวาบนนั่งเลยโบกโบกโบก
ไม่มีมาจากสงสาร
ไปเลยนั่งเลยขึ้นไปนั่งเลย
มาดี
ฮิวขึ้นก่อน โฮมขึ้น โฮมขึ้นลูกโฮมขึ้นเองชอบรถนี้หรือรถเมล์มากกว่า
เออถ้านั่งของรถแล้วแหละ
ชอบสองแบบเลย
อันนี้ผมฟิลเลย
อันนี้ก็มีออด แต่ออดอันนี้ไม่เหมือนกับรถเมล์คือออดนี้กดปุ๊บจอดปั๊บเลยลูก ฮิวลงดีๆ ฮิวนับจำนวนคนที่เมื่อกี้เราขึ้นมาแล้วจ่ายพี่เขาหน่อยลูก สำหรับวันนี้ก็เสร็จสิ้นกันไปแล้วนะคะ สำหรับภารกิจที่พาลูกขึ้นรถเมล์ขึ้นรถกระป๋องขึ้นสะพานลอยวันนี้ก็อย่าถามว่าแม่เหนื่อยไหม
ฉันมาทำอะไรที่นี่
ถ้าให้เลือกกลับเองกับให้คุณแม่มารับเลือกอะไร
คุณแม่รับดีกว่า
วันนี้หม่าม้าพามาสอนเพื่อว่าฉุกเฉินบางครั้งหนูจะต้องกลับบ้านเองหนูก็จะได้กลับเป็นจะได้รู้แล้วว่าจะต้องทำยังไง
เอาแล้วไม่มีเงิน
ไอ้40 บาทที่ให้ไปโรงเรียนไงแต่ไม่ใช่ว่าจบจากวันนี้จบจากโรงเรียน4 โมงกว่ามาม่าไม่มารับแล้วออกจากโรงเรียนเลยไม่ได้นะคะมายังไม่ได้ให้นั่งถ้าเดี๋ยวให้นั่งมาม่าจะบอกสำหรับคุณพ่อคุณแม่ท่านไหนนะที่แบบ อยากให้นุกไปทำภารกิจอะไรอีกนะหรือจะพาลูกไปวุ่นวายต่อที่ไหนอีกกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามช่องนุกไว้นะคะแล้วครั้งหน้านุกจะพาไปทริปต่อไปกันค่ะตัววันนี้นุกต้องขอตัวก่อนไม่ไหวแล้วค่ะวุ่นวายมากตอนนี้
จะเป็นบ้าแล้ว
วุ่นวายมากเลยอ่ะ
จะเป็นบ้าแล้ว
จะเป็นบ้าแล้ว บ๊ายบายกับกล้องก่อนบ๊ายบายกับกล้องก่อนบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย